สวัสดีค่ะ กลับมาพร้อมกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ กับครูขวัญคนเดิมนั่นเองนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนั้นมีลักษณะอย่างไร และจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารนะคะ ครูขวัญรับรองนะคะ เมื่อเด็กๆทุกคนนะคะ ได้ดูคลิปวิดีโอการสอนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะตอบคำถามตัวเอง และตอบคำถามของครูได้แน่นอนนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนั้นคืออะไร และมีความแตกต่างกันอย่างไร กับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาเรียนรู้กันเรื่องของสมบัติทางเคมีของสารกันก่อนนะคะ ว่าสารแต่ละชนิดนะคะ อะไรบ้างที่สื่อว่ามันเป็นสมบัติทางเคมีของสารนะคะอ่าโดยสมบัติทางเคมีของสารนะคะ ก็จะเป็นสมบัติที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบทางเคมีของสารแต่ละชนิด และการเกิดปฏิกิริยาของเคมี ของสารนั่นเองนะคะอ่าโดยเราสามารถสังเกตได้จากการติดไฟ การผุกร่อน การทำปฏิกิริยาของน้ำหรือแสง การทำปฏิกิริยากับกรดหรือเบส และการละลายทางเคมีของสารค่ะ อ่าเมื่อเราทราบสมบัติทางเคมีของสารนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าจริงๆแล้ว เมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าสารแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีสมบัติองค์ประกอบที่แตกต่างกันไปเนาะ และเมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรบ้างที่มันจัดได้ว่าเป็นสมบัติทางเคมี ถ้าเกิดมันมีแปลงการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนาะอ่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ อาจจะเกิดได้จากสารชนิดเดียว หรือการผสมกันของสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป แล้วทำให้เกิดสารใหม่เกิดขึ้น ซึ่งสารใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ จะต้องมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปจากสารเดิม ไม่ว่าจะเป็นลักษณะรูปร่าง กลิ่น ขนาดของผลึกทุกอย่างแตกต่าง กันเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเลยเนาะ และเมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ มีสารใหม่เกิดขึ้นมา มันเราจะทำให้มันกลับไปเป็นสารเดิมเนี่ย ค่อนข้างที่จะทำได้ยาก หรืออาจจะไม่สามารถกลับไปเป็นสารเดิมได้เลยนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ที่ทำให้เกิดสารใหม่ขึ้นนั้น เราจะสามารถสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสาร ต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะ ว่าอะไรบ้างที่มันสื่อให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่เกิดขึ้น ก็จัดได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของกลิ่นนะคะ กลิ่นที่เกิดขึ้น จะมีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปจาก สารเดิม อย่างภาพนะคะ หมูสดก็จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างคาวใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราเอามานำมาย่างเนี่ย กลิ่นมันระยะเวลาผ่านไปกลิ่นก็จะหอมใช่ไหมคะ ชวนรับประทาน อันนี้นะคะ กลิ่นแตกต่างกันจากสารเดิม แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้น เนื่องจากเกิดสารใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ และนักเรียนสังเกตนะคะ เมื่อเนื้อหมูที่เราย่างจนสุกหอมแล้วเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นเนื้อหมูดิบสดก่อนหน้านี้ได้นะคะ อ่า ก็จะทำให้เรารู้แล้วนะคะว่าการย่างหมูอันนี้เนี่ย เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเองนะคะ สองนะคะ การมีฟองแก๊สเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นนะคะ อาจจะเกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะ พอผสมกันปุ๊บอาจจะมีฟองเกิดขึ้นนะคะ อ่า อันนี้ค่ะ เราสังเกตดูนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนเจอสารอะไรที่ผสมกัน แล้วมีฟองแก๊สเกิดขึ้นเหมือนดังภาพนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่มันไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นแบบเดิมได้เนาะ หรืออาจจะกลับไปได้ยากเลยนะคะ สอง สามนะคะ ก็จะเป็น เรื่องของสีที่แตกต่างจากเดิม อ่า ดังภาพนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย กล้วยสุกเนาะ เหลืองน่ารับประทานเลยใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนสังเกตไหมคะว่า กล้วยที่มันดิบกับกล้วยที่สุก สีมันจะต่างกันชัดเจนใช่ไหมคะ กล้วยดิบสีเขียวเนาะ แล้วก็กล้วยสุกก็จะเป็นสีเหลือง ทำให้เราทราบว่า อ่า กล้วยอันนี้พร้อมที่จะนำมารับประทานแล้วนะคะ สีจะต่างจากเดิม เมื่อกล้วยมันกลายเป็นสีเหลืองสวยอร่ามแล้วอะค่ะ มันก็จะไม่สามารถกลับไปเป็นสีเขียวขณะที่กล้วยแก่ได้แล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการสังเกตนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ อ่า เมื่อกี้มีอะไรบ้างเลยนะ เราทวนกันหน่อย มีกลิ่นนะคะ หนึ่งนะคะ กลิ่นแตกต่างกัน สอง มีฟองแก๊สเกิดขึ้น และ สาม มีสีที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะคะ อ่ะ มาดูจุดสังเกตต่อไปกันเลยนะคะ อ่ะ สารที่เกิดขึ้นมานั้นอาจจะมีตะกอนเกิดขึ้นนะคะ ตะกอนอาจจะเป็นตะกอนสีที่เปลี่ยนไปเนาะ หรือว่ามีขนาดของตะกอนที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะมีแสงหรือเสียงเกิดขึ้นด้วยนะคะ อ่า ดังภาพนะคะ ก็จะเป็นการก่อไฟนะคะ อ่า อาจจะมีทั้งเสียงทั้งแสงที่เกิดขึ้นมานะคะ ให้เราสังเกตดีๆนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เราเจอของสารนะคะ มีสิ่งเหล่านี้อยู่หรือไม่นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมินะคะ ถ้าเกิดจากภาพนะคะ ก็จะเป็นการให้ความร้อนเนาะ เป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้มันสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะส่งผลให้สารที่ได้รับอุณหภูมิสูงขึ้นเกิดการเผาไหม้นะคะ พอเกิดการเผาไหม้ปุ๊บ สารตัวนั้นนะคะ ก็จะค่อนข้างที่ไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้แล้วเนาะ คือมีสารใหม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะ มายกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่นักเรียนสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ เยอะแยะมากมาย ครูเชื่อว่าทุกคนเคยเจอ แต่เราเพียงแค่ไม่ทราบว่าอันนั้นนะคะเราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะก็คือเรื่องของการสุกของผลไม้ทุกชนิดเลยเนาะ ครูย้ำว่าทุกชนิด อ่ะผลไม้ที่พร้อมจะรับประทานเนาะคะ ก็จะเออแสดงว่าสื่อได้เห็นว่าผลไม้นั้นสุกแล้วนะ ขึ้นอยู่ว่านักเรียน ชอบ ความปริมาณความสุกของผลไม้นั้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ บางคนอาจจะชอบแบบเออไม่สุกเยอะค่ะครู เพราะมันรสชาติหวานกำลังพอดีเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่สิ่งที่จะสื่อให้เห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เพราะหนึ่งคือ รสชาติเนาะกลิ่นอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนไป สีก็เปลี่ยนไปนะคะทำให้และอีกอย่างหนึ่งผลไม้ที่สุกแล้ว มันก็จะไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้อีกแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างที่สองนะคะที่เราสามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะคะ นั่นก็คือการเกิดสนิมของโลหะต่างๆนะคะ ดังรูปนะคะก็จะเป็นการเกิดสนิมบนโซ่โซ่เหล็กนะคะอ่านักเรียนจะสังเกตเห็นเนาะว่าเมื่อโลหะต่างๆหรือว่าเหล็กเนี่ยนะคะที่เราคุ้นชินกันเนี่ย เมื่อเกิดสนิมแล้วค่อนข้างที่จะ ไม่สามารถทำให้มันกลับมาเป็นโลหะที่สวยเหมือนเดิมได้นะคะ ซึ่งสำหรับกระบวนการเกิดสนิมเนี่ยเดี๋ยวครูจะลงรายละเอียดในคลิปถัดไปนะคะ ว่ากระบวนการเกิดจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดมาจากการทำปฏิกิริยานะคะของสารอะไรกับอะไรนะคะอ่า ต่อไปนะคะตัวอย่างที่สามในเรื่องของการเผาฟืนนะคะที่เราเห็นนะคะการเผาฟืนการทำถ่านนะคะทำถ่านเนาะจากจากไม้หรือว่าจาก วัสดุอื่นๆนะคะที่สามารถนำมาทำถ่านได้หรือว่าการเผา สิ่งต่างๆนะคะที่อาจจะเป็นพวก เศษกระดาษเสื้อผ้าพวกนี้นะคะที่เกิดการเผาไหม้นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะเช่นเดียวกันถ้าจุดที่เราสังเกตนะคะที่ครูสอนไปเนาะหนึ่งก็คือเรื่องของเห็นไหมคะมีแสงเกิดขึ้นเนาะ มีกลิ่นเกิดขึ้นด้วยขณะที่เรามีการเผาใช่ไหมคะ และเมื่อเราหยุดให้ความร้อนหรือลดอุณหภูมิลง สิ่งที่โดนเผาหรือโดนให้ความร้อนนะคะ รูปร่างมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ อาจจะมีสีที่เปลี่ยนไปจากสีไม้สีออกน้ำตาลน้ำตาลพอได้รับการเผาปุ๊บ หยุดให้ความร้อนปุ๊บ สีของไม้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นในสีเทา สีดำนะคะ ก็กลายเป็นถ่านไปนะคะ มันก็จะไม่สามารถกลับมาเป็นไม้แบบเดิมก่อนที่เราจะนำไปเผาได้อีกแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างต่อไปนะคะ ที่เราสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือการทอดอาหารประเภทต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทอดหมู การทอดไก่ การทอดปลา หรือแม้กระทั่งจะเป็นการทอดลูกชิ้นนะคะ ที่ครูเชื่อนะคะว่าอาหารเหล่านี้นะคะ นักเรียนทุกคนต้องเคยได้ลิ้มลองรสชาติกันแล้วใช่ไหมคะอ่าแล้วเราทราบไหมคะว่ากระบวนการที่เราได้มาซึ่งอาหารประเภทนี้นะคะ ที่ผ่านการทอด ก็ล้วนเป็นการ ส่งผลให้สารนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีอ่ะตัวอย่างเช่นจากภาพนะคะ ก็จะเป็นการทอดไก่ การทอดปลา ซึ่งนักเรียนจะสามารถสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสีและกลิ่นนะคะที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ มีสารใหม่เกิดขึ้น จึงได้จัดได้ว่า การทอด ต่างอาหารต่างๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเช่นเดียวกันนะคะ และนอกจากการทอดนะคะ ในการทำอาหารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการนึ่ง ต้ม ตุ๋น หรือย่างนะคะ ก็ล้วนแต่เป็นกระบวนการที่จะส่งผลให้สารนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้นนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราสามารถสังเกตได้จากตัวสีตัวกลิ่นนะคะ ที่เปลี่ยนไปของอาหารนะคะ เมื่ออาหารของเราสุกพร้อมรับประทานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะไม่สามารถกลับไปเป็นอาหารที่ดิบได้อีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็ล้วนแต่เป็นตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารที่นักเรียนสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะครูก็จะขอทบทวนกับนักเรียนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนะคะ ก็คือสารชนิดเดียวหรือการผสมสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปทำให้เกิดสารใหม่เกิดขึ้นนะคะ โดยสารใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ จะต้อง มีสมบัติที่แตกต่างไปจากสารเดิมนั่นเองนะคะ และเราไม่สามารถที่จะ ทำให้สารใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นกลับมาเป็นสารเดิมได้ หรือถ้าเกิดจะทำนะก็สามารถทำได้ยากนะคะ จะแตกต่างกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นนะคะอ่าให้เราสังเกตข้อแตกต่างกันไว้ดีๆนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ การเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูหวังว่าทุกคนจะสามารถตอบคำถามต้นคลิปที่ครูถามไปได้นะคะ และหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการเรียนบทเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ